ครีมมะขามพะเยาขัดผิว ตราแม่แสงดี เป็นสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาวของกลุ่มแม่บ้านดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติ ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้หรือระคายเคือง มีกรดผลไม้ธรรมชาติ เอ เอช เอ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะผลัดเซลล์ผิวช่วยลดการเกิดสิวฝ้าจุดด่างดำลดการเกิดริ้วรอยของผิวรูขุมขนกระชับขึ้นทำให้ผิวหนังที่เสื่อมสภาพแล้ว หลุดลอกไปช่วยให้ผิวหน้าและผิวกายขาวใสเนียนนุ่มเป็นธรรมชาติส่วนผสม มะขามขมิ้นน้ำผึ้งนมสดว่านหางจระเข้ไม่ใส่สารเคมีไม่มีสารกันบูดเลขที่จดแจ้ง ห้าหกหนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขนาด เจ็ดสิบ กรัม